ครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับตอนนี้อยู่กับผมนะครับปภพยิ่งรวยนะครับเต็นท์รถมือสองขายรถด้วยความจริงใจ ซึ่งตัวผมเองเป็นเจ้าของเองคนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มาเปิดนะครับตัวรถ โตโยต้า Camry สีขาวปี 07 เครื่อง 2.4 นะครับออปชั่นมาเต็มครับพวงมาลัย Multifunction Cruise Control เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับแล้วก็มี memory ให้พร้อมนะครับคันนี้เชื่อมต่อ Netflix ดู YouTube นะครับแล้วก็จอ Navi ทุกอย่างได้หมดเพราะมีจอ Android ติดมาอยู่ข้างในนะครับเบาะเป็นเบาะเป่าลมได้ด้วยนะครับครบเลยครับออปชั่นมาเต็มนะครับเซ็นเซอร์หลังมีมาพร้อมหมดนะครับกล้องหลังนะครับโอเคมาเริ่มดูกันครับกันชนหลังสวยครับนะครับกระโปรงหลังสวยครับนะครับแก้มสวยประตูสวยประตูสวยครับนี่ครับให้เห็นกันนะครับนี่ผมลองมาใช้กล้องแบบนี้ดูนะครับริ้วรอยอาจจะมีเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับแก้มสวยครับกันชนโอเคครับนะครับจะมีกันชนล่างหน่อยนึงนะครับที่เป็นรอยหน่อยนึงที่เห็นอยู่นะครับฝากระโปรงสวยครับมีสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะครับ แก้มสวยครับประตูสวยครับประตูสวยครับแต่ตัวแก้มอาจจะมีตัวรอยเล็กๆน้อยๆเห็นไหมครับเดี๋ยวผมลองให้ลูกน้องขัดดูก่อนนะครับว่าขัดออกหรือเปล่านะครับ สะโพกหลังโอเคครับนะครับกันชนหลังโอเคครับนะครับไปเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ ว่าตัวภายในรถเป็นยังไงนะครับ ครับให้เพื่อนๆได้เห็นภายในกันก่อนนะครับแผงข้างถือว่าสวยครับงดงามอยู่แล้วครับมาพร้อมลายไม้นะครับจะมีของ Camry ตรงนี้ส่วนมากมันก็จะออกด้านๆซีดๆหน่อยนึงนะครับซื้อเปลี่ยนได้นะอันนึงไม่กี่ร้อยบาทนะครับเบาะก็คือเป็นตัวเบาะไฟฟ้านะครับแล้วก็ สามารถนวดได้ด้วยนะครับม่านหลังไฟฟ้านะครับแล้วก็เบาะสามารถเป็น memory ได้ 2 จุดนะครับกระจกปรับข้างพับข้างไฟฟ้า Cruise Control นะครับจอ Android มีพร้อมหมดภายในลายไม้สวยๆเกียร์เป็นเกียร์ Tiptronic นะครับ เบาะเป็นเบาะเป่าลมร้อนเป่าลมเย็นครบหมดเลยนะครับถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กนะครับมาพร้อมสับเลยนะแผงข้างสวยครับนะครับแล้วก็แผงข้างของเขาเนี่ยมีม่านบังแดดได้นะครับม่านด้านข้างซ้ายขวานี่นะครับจะต้องใช้มือดึงขึ้นนะครับส่วนม่านหลังเป็นม่านไฟฟ้านะครับโอเคภายในถือว่าสวยมาด้วยแอร์หลังนะครับให้เย็นทั่วคันอีก2ช่องครับ2ช่องนะโอเคนะครับนี่คือภายในนะครับเดินดูกันต่อครับนะครับผมก็รีบวิดีโอเร็วหน่อยนะครับเพราะตอนนี้ งานก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับหลายอย่างมากเลยนะโอเคครับแผงข้างสวยครับนะครับ ภายในถือว่าโอเคครับแล้วก็ได้ผมเป็นของ โตโยต้า Camry นะครับ อาจจะวิดีโออาจจะพูดเร็วหน่อยนะบางท่านใครฟังไม่ทันก็ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่น้องเซลล์ได้นะครับแผงข้างสวยครับนะครับภายในผมถือว่าโอเคเลยล่ะนะครับแล้วเดี๋ยวเปิดโปรไปนะสำหรับ โตโยต้า Camry คันนี้นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อผ่านทางน้องเซลล์ได้นะผมบอกได้เลยครับในราคาแสนกว่าบาทเนี่ยถือว่าคุ้มแน่นอนนะครับได้รถที่มาตรผู้นำนะแล้วผมบอกได้เลยว่า Camry ตัวนี้เป็นรถที่ มันให้ความหรูหรานะครับคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปขับรถยุโรปเลยล่ะนะครับสำหรับผมนะที่ผมดูแล้วคันนี้ได้เป็นสีขาวด้วยนะโอเคนะครับฝากเพื่อนๆไว้หน่อยและกราบขอบคุณเพื่อนสำหรับการติดตามกราบขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสวัสดีครับ